ข่าวได้ดีกว่าเขา เพราะเรามีการลงทุน มีการตรวจสอบ มีมืออาชีพ ยังไงเว็บบล็อกเว็บไซต์ เอส เอ็ม เอส ก็ไม่กี่ประโยคนะมันไม่สร้างสังคมหรอกนะฮะ ผมก็คิดว่า พวกเราทุกทุกสาขาเนี่ยก็ต้องค่อยๆดูแล้วก็ย้อนกลับมายึดตรงนี้ แล้วประกาศให้ประชาชนทราบว่าไม่มีอะไรดีไปกว่าการยึดมั่นในความจริง ถ้าโอเค Voice เข้าข้างพรรคเพื่อไทยไม่ได้มีปัญหาเพราะคุณประกาศ ถึงไม่ประกาศก็รู้อยู่แล้วนะครับ เพราะสิ่งที่คุณจะต้องรายงานเกี่ยวกับเพื่อไทยคุณทักษิณ หรือประชาธิปัตย์เนี่ยเอาความจริง ไอ้พวกบลูสกายก็เหมือนกันอ่ะมันก็ไม่ได้มีความจริง ว่าคอยด่า ดี เอ็น เอ็น บ้างด่าเอเชียอัปเดตบ้าง ไม่มีความจริงอ่ะมีแต่ความรู้สึก ถ้าเป็นอย่างเงี้ย โชคดีของพวกเราถ้าจะยึดความจริง เพราะว่า ถ้าเกิดไม่ยึดความจริงเขาก็ไม่ดูเราเขาก็ไม่อ่านเรา ผมยังพูดถึง Voice ในใจบ่อยๆผมเคยไปออกอากาศด้วย คือถ้า Voice จะเป็นปากเสียงของพรรคเพื่อไทยหรือคุณทักษิณอะไรก็เชิญนะครับบอกให้คนเขารู้แล้วเอาความจริงมาพูดกันก็จบมันจะได้ถกเถียงกันคือจะบอกไม่ให้ Voice เป็นตัวแทนคุณทักษิณมันไม่ได้ใช่ไหม บอกไม่ให้ ดี เอ็น เอ็น เป็นของเสื้อแดงมันก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นโลกของ New Media แล้วก็อิสระที่จะไม่ต้องไปจดทะเบียนกับอะไรกสทชที่กำลังเป็นอำมาตย์ใหม่นะครับกสทชนี่แบบ ผมพึ่งไม่ได้แล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะสรุปว่าที่พูดเนี่ยคือวิกฤตนะ ไม่ใช่ข้อแก้ตัวที่ว่าจำเป็นต้องอยู่อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าคนเขาจะไม่อ่านไม่ดูไม่ฟังเพราะเขารู้ว่าเราเป็นอย่างนี้ แล้วก็ต้องกลับมาสู่อาชีพนี้อาชีพนี้มันไม่หายไปไหนก็ต้องมายึดจรรยาบรรณจริงๆเลยนะ <laughs> ขอบคุณนะ ครับ